ดีนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว FIFA Online 3 ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะนายโค้กนะกับ Channel I am Coke นั่นเองนะ เราจะมานะเรียกได้ว่าเป็นการอะไรเรามาหาข่าวแล้วกัน <laughs> นะฮะข่าวล่าสุดนะฮะโปรโมชั่นพิเศษ FIFA Online 3 นะสุ่มรับโบนัส cash และสุ่มรับสิทธิ์ซื้อไอเทมสุดพิเศษนะฮะก็ ของเล่นเดิมเอามาทำใหม่นั่นเอง ระยะเวลาโปรโมชั่นนะฮะ 27 เมษายนนะฮะคือวันนี้ตั้งแต่ 6 โมงนะถึงวันที่ 2 พฤษภานะฮะ ก่อนเที่ยงคืนนั่นเอง 23:19 น.เหมือนเคยนะ มันก็จะมีเนี่ยเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่ในนี้บอกหมดแล้วเกือบทุกสิ่งอย่างนะน่าจะบอกหมดแหละ ก็ เข้าไปดูเลยแล้วกันนะฮะขั้นตอนที่ 1 ครับ เข้าสู่ Website Garena Lucky Box ดูดิ ล็อกอินเพื่อร่วมกิจกรรมนะฮะกดล็อก ป๊าบเลือกผู้จัดการทีม ป๊าบ กดยืนยัน หากผู้เล่นหากเลือกผู้จัดการเดี๋ยวโค้ชจัดให้แล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนได้โอเคยืนยัน ป๊าบ 51% อ๋อ 51% ใช่ไหม เราสามารถคลิกดูได้ว่ามันลดราคาอะไรให้เรานะฮะ 43,750 นะฮะ สินค้าไม่จำกัดครั้งนะ ก็ได้ LP Base 10 ลุ้น World Legend World Best นะฮะ อันนี้แล้วก็บูทบวก3ถึงบวก4สีทองทุกปี2อันเงิน50ล้าน 13,000 MP อันนี้ก็จะเป็น 6,000 แคสเหรอแพ็คปีพิเศษเบส20บวก2ถึงบวก5 EP 15ล้าน เลเวล15แล้วก็ 2,300 MP นะก็ เอาเป็นว่าใครได้อะไรดีๆแล้วก็ต้องการเติมอยู่แล้วก็ใช้โบนัสแคสได้นะก็ กดรับเงี้ยแล้วก็ไปเป็นแลกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นจำกัด1ครั้งต่อ ID นะอย่าลืมนะฮะ 50% นี้ก็ได้เพิ่มสมมติถ้าเติมเนี่ย 300,000 แคสก็ได้อีก 150,000 เลยนะ ถ้ามีตังค์นะฮะเน้นย้ำว่า ถ้ามีก็โอเค ถ้าใครไม่มีปล่อยผ่านกิจกรรมฟรีมีเยอะแยะครับนะออนเวลาอย่างเงี้ยถูกไหม11 โมงถึงบ่าย 2ถูกไหมก็ได้ละแล้วก็1 ทุ่มถึง4 ทุ่มก็ได้ละออนวันอะไรอย่างเงี้ยก็ แล้วแต่นะแล้วแต่ใครชอบใครสะดวกครับนะ ลองดูได้ครับนะ เอาไม่แน่นะอาจจะมีคนได้ของดีๆกว่าเราไงของเราก็เนี่ย ตามเนี้ยดอกต่อยดอกต่อยไปเดิม โอเคนะครับ มันไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู ทิ้งท้ายกันหน่อย นะฮะก็ อย่างนี้นะครับโอเค แต่เขาบอกว่าชิ้นที่1เนี่ย นะและที่2ลด 20% จากราคาปกตินะฮะถ้าชิ้นที่3ก็ลด 30% จากราคาปกติคือมันจะเริ่มลดตั้งแต่ชิ้นที่3สำหรับ 30% นะ ก็เรียกได้ว่าแบบโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรของเขานั่นแหละนะฮะแล้วก็ ใครมีเงินก็เหมือนเดิมครับสนับสนุนได้นะลองดูครับนะนานๆทีจะมานะแต่รู้สึกว่าช่วงนี้จะมาถี่นิดนึงนะก็ ช่าง เปรียบเทียบกันได้ครับลอง อันไหน ไม่เดือดร้อนเราก็ลองดูครับนะยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านนะกับ New Update วันนี้นะครับข่าวล่ามาเร็วกันเลยทีเดียวนะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะไว้เจอกันนะคลิปถัดไปผมขอบคุณมากๆครับ